โอ้โหต้องบอกว่าสื่อใหญ่ตีข่าวโด่งดังทั่วโลกแล้วครับนี่สื่อระดับโลกเลยนะครับอย่างบิวจากประเทศเยอรมันล่ะครับโอตีข่าวทีมชาติไทยชนะไต้หวันครับทุกคนฮะแต่สิ่งสำคัญเลยที่เขาพูดถึงนั่นคือจ่าฝูงบุนเดสลีกาทูอย่างนิโคลัสมิคเคลสันนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเล่นให้กับเอเวอร์แบกและที่สำคัญนะครับลงสนามไปทั้งหมดเนี่ยแปดเกมครับเก็บไปสิบเก้าแต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงชนะหกเสมอหนึ่งแพ้แค่หนึ่งละครับโอ้โหสื่ออย่างบิวนี่จัดเต็มเลยครับอวยยศนิโก้นะครับถึงขนาดบอกว่าไทยเฉลิมฉลองเพราะว่านักกีฬามืออาชีพอย่างนิโก้เนี่ยมาเล่นให้กับไทยแหละครับโอ้คือนี่คือนักกีฬาที่มาจากเดนมาร์กนะเขาก็ตีข่าวเลยบอกว่าเนี่ยนักเตะที่มาจากเดนมาร์กแล้วก็มาเล่นอยู่ในเยอรมันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าก้าวแรกในเยอรมันทำได้ดีและนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยโอ้โหมาถึงปุ๊บอาจจะยังไม่ได้ลงบ่อยหรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทีมเป็นจ่าฝูงแล้วก็ได้เล่นล่าสุดมีแอสซิสต์สภาพแวดล้อมทุกอย่างดีมากนะครับแล้วเขาก็ได้พูดถึงโค้ชด้วยนะโค้ชวินเซนต์เนี่ยดึงศักยภาพนิโก้ออกมาโชว์ได้อย่างเต็มที่ส่งผลให้เป็นผลประโยชน์กับทีมชาติแล้วก็สโมสรนะครับแล้วก็การเดินทางมาเล่นที่เมืองไทยเนี่ยไม่เป็นปัญหาเพราะว่าก็รักษาเนื้อรักษาตัวดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็บินเครื่องมาก็นั่งชั้นที่แบบมันสบายๆนอนหลับให้เยอะๆนะครับและนี่เขาบอกเลยนะว่าเอาจริงๆนะนักเตะอย่างนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งดูแล้วก็เพิ่งซื้อตัวมาได้ทีแกจัดเต็มเลยสื่ออย่างบิวบอกว่านี่มันนักเตะที่ดูมานานแล้วนะเอออยู่ในหัวใจเสมอเพียงแต่ว่าเวลามันเหมาะสมเมื่อไหร่เนี่ยก็ดึงเข้ามาร่วมทีมนะครับเขาบอกเขาตามดูฟอร์มมาอย่างยาวนานนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆแล้วก็นำพามาซึ่งความสามารถระดับนานาชาติสู่ทีมของพวกเขาแล้วก็ทีมชาติไทยนั่นเองโอ้โห สุดยอดนะขณะเดียวกันครับทีมชาติไทยเนี่ยก็เตรียมที่จะลงการแข่งขันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็แข่งกันในเวลา ห้าโมงครึ่งนั่นเองนะครับในการที่ทีมชาติไทยจะต้องแข่งในเกมเยือนเจอกับไชนีสไทเปแต่ว่าวันนี้ก็มีข่าวดีนะก็คือเราได้ใส่ชุดสีน้ำเงินตามที่ได้ตกลงเอาไว้นะครับเพราะทางไต้หวันเนี่ยเกมแรกมาบ้านเราเขาชิงใส่สีน้ำเงินก่อนเลยลืมกางเกงละครับคือทีมงานเตรียมเสื้อผ้ามาไม่พร้อมก็เลยต้องมาขอใส่ชุดเกมเล่นในบ้านในเกมเยือนแท้ๆมันเป็นแบบนั้นแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอ่ะก็เกมนี้สลับกันแล้วก็ใส่สีน้ำเงินเขาก็ใส่สีขาวไปนะครับต้องบอกว่า ก่อนที่ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามฝึกซ้อมเนี่ยนะครับทีมงานสตาฟเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่สนามก่อนแล้วอันนี้ก็ให้ดูภาพบรรยากาศต่างๆนานาเนี่ยนะครับของการเดินทางไปฝึกซ้อมนะครับก่อนเวลาซ้อมเนี่ยสามชั่วโมงทีมงานแล้วก็ไปนะเออบรรยากาศบ้านเขาก็ดีนะฮะไทเปนะครับสนามเนี่ยแล้วก็มีไทเป Stadium Store นะครับคือเป็นทางเดินมีประวัติต่างๆนานาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเบสบอลก็มีวิ่งก็มีเนี่ยนะครับคืออันนี้ก็เป็นบริเวณภายในนะครับใต้อาคารซึ่งบริเวณรอบสนามเนี่ยนะครับก็ถือว่าบรรยากาศดีนะเออแล้วก็ดูแล้วไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยลงไปพร้อมสู้กระหน่ำแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้าทางหมดแล้วอ้าวดูห้องแต่งตัวกันซะหน่อยของเราเป็นยังไงนะครับคิดแมนนะครับก็เตรียมพร้อมแบบรวดเร็วฉับไวทีมงานคุณภาพอันนี้คือก็ต้องขอบคุณช้างศึกด้วยนะฮะพามาดูแบบเจาะลึกเลยเนี่ยห้องหับเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในสนามนี่เราเล่นสนามนี้นะครับสนามก็จะประมาณนี้นะครับโล่งๆกว้างๆโปร่งๆด้านในอากาศถ่ายเทดีเล่นแล้วถึงแม้ว่าจะมีแดดแต่ก็ไม่น่าจะร้อนอะไรมากนะครับแต่หญ้าหญ้าไม่มันอาจจะเหลืองๆหน่อยไม่ค่อยดีมากขนาดนั้นนะแต่ก็เอาละเอาละนะครับซึ่งจากการแถลงข่าวเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมด้วยธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าของเราเนี่ยก็โค้ชเราก็บอกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการสลับตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนอะไรจะเจอคู่ต่อสู้เนี่ยมันเล่นทีมเดิมไงมันจะเล่นเหมือนเดิมเขาก็จับทางได้ถูกไหมเขาก็ไม่เล่นแบบเดิมอยู่แล้วแต่สิ่งเดียวที่มันจะเหมือนเดิมแน่นอนคือเกมแรกเราชนะมาเป้าหมายเกมนี้เราก็จะชนะแน่นอนนะครับมันจะไม่มีอะไรแตกต่างเราจะต้องชนะทั้งสองนัดไม่ว่าเราจะเล่นเกมเหย้าเกมเยือนเราต้องแก้ไขที่ทีมเราตัวเรามากกว่าอิชิว่างี้หากเราไปเล่นเกมเยือนเราเล่นได้ไม่ดีคู่ต่อสู้ไม่เหมือนเดิมทุกครั้งนะเออมีการเปลี่ยนแปลงผมพยายามแก้ไขในสิ่งที่เรายังทำกันได้ไม่ดีก็นั่นหมายความว่าอิชิอิกำลังแก้บางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองสำหรับเกมนี้คงพูดถึงวิธีการเล่นไม่ได้อิชิก็บอกว่าว่ามันจะแตกต่างยังไงแต่มันแตกต่างแน่ๆนะครับแต่อยากจะบอกว่าจากเกมแรกที่ดูแล้วสิ่งไหนที่ต้องปรับเราปรับแน่ๆอะไรที่ทุกท่านเห็นว่ามันไม่ดีเขาจะแก้อย่างเช่นลูกเปิดลูกอะไรเงี้ยอันนี้ผมพูดนะก็คือว่าเขาก็ต้องปรับอยู่แล้วจะให้มาเปิดออกเปิดเยอะยิงไม่ตรงยิงไม่เข้าอย่างเงี้ยเขาก็มีการแก้ส่วนจะเป็นแบบไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอตอนเริ่มเกมทุกคนได้รู้แน่นอนเขาก็บอกแล้วก็ณัฐพงษ์สาริยาเนี่ยนักข่าวเขาก็ถามไงว่าเฮ้ยทำไมให้เล่นตลอดเลยทั้งๆที่อายุอานามก็เยอะแล้วแล้วมาแล้วกลายเหมือนเป็นตัวหลักไปเลยเล่นดีด้วยเสียประตูน้อยอะไรเงี้ยอิชิอิเขาก็เลยบอกว่ามีการเล่นในไทยลีกที่เสถียรอ่านะครับโอ้โหแต่ทีมนี้โดนหนักนะยังไม่ชนะเลยนะแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเกมที่ดีและช่วยพูดกระตุ้นแนะนำเพื่อนได้ดีนั่นเองอันนี้คือเหตุผลของอิชิอิทำไม อีชิอิถึงเลือกเล่นแบบนี้อ่ะอันนี้เขาก็บอกแล้วทำไมถึงเลือกคนนี้นะครับด้านธีรศักดิ์เผยพิมายครับเรามีการทำการบ้านที่ดีมาโดยตลอดตั้งแต่เข้าแคมป์วันแรกพรุ่งนี้ก็จะเก็บสามแต้มให้ได้บรรยากาศในทีมดีขึ้นนะครับจากเกมแรกที่เราเก็บได้เนี่ยเกมนี้เช่นกันเราก็ต้องทำให้ได้ดีเพื่อจะทำให้แฟนบอลมีความสุขและให้กำลังใจลุยกันต่อไปส่วนตัวกดดันนิดหน่อยนะเป็นกองหน้าคนเดียวแต่ยังไม่รู้เลยเอาจริงอิชิเล่น false nine แล้วเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายจะได้ลงหรือเปล่านะแต่เขาก็บอกว่าเขาจะทำเต็มที่นั่นเองนะครับทางด้านของทีมชาติมาเลเนี่ยที่กำลังเบียดแย่งโควต้าในการไปรอบสุดท้ายเหมือนกันกับเวียดนามเนี่ยแล้วมีกรณีเรื่องของตัวผู้เล่นต่างชาติมาก็เดือดไม่แพ้กันเพราะโค้ชครับดันไปพูดโอ้โหเรียกได้ว่าใส่กันยับอะตอนเนี้ยคือพอโอนนักเตะมาใช่ไหมมีปัญหาไม่ได้เกิดที่มาเลเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ของโลกนี้นะฮะคือต้องบอกว่าแต่ไม่ใช่มาเลไงมีการสืบข้อมูลออกมาได้พอเรื่องมันแดงครับโอ้ต้องบอกเลยครับว่าบาดหมางกันทุกฝ่ายคือโค้ชก็พูดบอกว่าเฮ้ยคุณจะไปโทษเจ้าชายยะโฮได้ยังไงตุนกุลอิสมาอิลนี่คือคนที่เข้ามาช่วยวงการมาเลนะเว้ยนี่อารมณ์ประมาณนี้นะครับปัญหาที่มันเกี่ยวข้องคุณไปโทษสมาคมดินะไม่ใช่ตุนกุลอิสมาอิลนะนี่คือสารที่ชัดเจนพอโค้ชพูดแบบพูดแบบนี้เท่านั้นแหละฮะโอ้โหทัวร์มาลงยับเลยคือต้องบอกว่าแฟนมาเลก็หาหาแพะอยู่แล้วอ่ะหาคนที่จะต้องโทษอยู่แล้วใครเป็นคนเอานักเตะพวกนี้มาคุณพิสูจน์หรือยังว่าใช่ของจริงหรือไม่นะครับแล้วคุณไปเอามาเล่นได้ยังไงเนี่ยครับพอมันถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็รักกันดีแต่พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยไอ้คนไปเอามาเนี่ยซวยนะครับเพราะว่าไม่ตรวจเช็คให้ดีจนฟีฟ่าไม่รองรับจนมันเกิดปัญหาแบบนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆอะครับว่าถ้าฟีฟ่าตัดสินออกมาแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะกลับคำตัดสินอย่างสุดๆไปเลยนะครับเพราะเขามีทั้งหลักฐานเขามีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าหากคุณไม่สามารถ declare หรือว่าเปิดเผยความจริงออกมาได้แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเคสที่โลกต้องจดจำไปอีกหนึ่งเคสเลยนะครับแต่ว่าก่อนแข่งกับทีมชาติลาวเนี่ยมาเลไม่ให้ใครดูนะเพราะบอกว่าเดี๋ยวโฟกัสไม่ได้นักข่าวชอบถามอะไรที่แบบทำให้เสียสมาธิในการแข่งขันซึ่งก็เลยปิดการซ้อมไปเลยไม่ต้องดงไม่ต้องดูมันและอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วปีเตอร์ชคามอฟสกี้เฮดโค้ชเขาก็บอกว่านี่ไม่ได้การไม่ใช่การหลบให้สัมภาษณ์สื่อนะแค่ต้องการจะโฟกัสกับทีมตัวเองนะครับเพราะว่ายิ่งสัมภาษณ์มากเท่าไหร่ก็เป็นผลเสียกับทีมชาติมาเลมากเท่านั้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตารางแต่ละสายเป็นยังไงและเดี๋ยวไปติดตามทีมชาติไทยเนี่ยก็มีการแถลงข่าวมีการฝึกซ้อมมานะครับอ่ะส่วนกลุ่ม เอ เนี่ยมาดูกันก่อนเลยนะฟิลิปปินส์มีเจ็ดแต้มนะครับนำทางด้านของติมอร์มาลดีฟแล้วก็แต้มเท่ากับทาจิอยู่นะครับเหลือฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องลงสนามพบติมอร์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วฟิลิปปินส์เจอมาลดีฟแล้วก็ฟิลิปปินส์ไปตัดกับทาจินั่นเองนะครับก็วน loop อีกรอบหนึ่งขณะที่กลุ่ม บี เลบานอนเจ็ดแต้มเยเมนห้านะครับ แล้วก็กลุ่ม C ครับฮ่องกงเจ็ดคะแนนสิงคโปร์ห้าแต้มเท่านั้นเองเดี๋ยวก็ต้องมาตัดสินกันในนัดที่จะต้องเจอกันเองนั่นเองนะครับระหว่างสิงคโปร์กับฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกันมานะครับส่วนกลุ่ม D ครับทีมชาติไทยศรีลังกาและเติร์กเมนิสถานแต้มเท่ากันหมดนะครับก็ถ้าใครชนะรวดได้คนนั้นเข้ารอบนั่นเองนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับชนะทุกนัดเข้ารอบจบนะฮะกลุ่ม E ครับซีเรียเมียนมาอัฟกานิสถานปากีสถานคือตอนแรกแอบเชียร์เมียนมานะแต่ว่าโดนซีเรียถล่มไป ห้าหนึ่ง ก็น่าจะเชียร์ไม่ขึ้นแล้วแหละหลังจากนี้ไปก็น่าจะเป็นซีเรียแล้วนะครับเพราะนำสามแต้มแล้วด้วยส่วนทางด้านของมาเลเซียเวียดนามลาวเนี่ยครับมาเลมีเก้าแต้มเวียดนามมีหกแต้มต้องดูแล้วครับว่าในนัดที่สองจะเป็นยังไงแล้วก็ต้องดูเรื่องของบทลงโทษด้วยว่ามาเลจะโดนอะไรโดนตัดแต้มไหมหรือโดนลงโทษแบบไหนนะครับอ่ะนี่ก็คือทางด้านของตารางคะแนนแล้วก็ต้องบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องระหว่างเกมที่จะถึงนี้ด้วยมาเลกับลาวแล้วก็ทางด้านของเนปาลลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ